บ้านที่ดินคอนโด 30 รายการนี้ไม่พึงซื้อนะครับ อันแรกก็คือที่ใบภพท5หรือสปก 4-01 อันนี้ไม่ควรซื้อเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะไม่ได้เอกสารสิทธิ์แน่นอน ที่สำคัญทำให้เป็นการส่งเสริมให้คนไปบุกรุกทำลายป่าเพิ่มเติมครับ อันที่2เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่มีภาระผูกพันทั้งหลาย ก็ไม่ควรจะซื้อนะครับ ยกเว้นเราได้ทำ due diligence อย่างดีมาแล้ว ถึงจะโอเคนะครับ อันที่3เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขตป่าเขตอุทยานทั้งหลายเนี่ยไม่ควรจะไปซื้อเด็ดขาดนะครับ ถูกเพิกถอนได้แน่นอน นี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเอกสารสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยครับ ข้อที่ 4 เป็นเรื่องที่ตาบอดก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวที่ดินนะครับ ที่ตาบอดแน่นอนนะครับไม่ต้องอธิบายมากไม่ต้องซื้อที่สามเหลี่ยมชายธงเนี่ยแบ่งแปลงยาก อันนี้ก็ไม่พึงจะไปซื้อที่หลายเหลี่ยมนะเกี่ยวกับเรื่องตัวที่ดินเหมือนเดิมเนี่ยครับที่หลายเหลี่ยมเนี่ยไม่ควรจะซื้อทำให้เราสามารถจัดผังที่ดินได้ค่อนข้างจะลำบากเกิดความสูญเสียนะครับ หรือว่าแปลงหัวมุมจริงๆ ถ้าเป็นเชิงพาณิชย์ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เนื่องจากว่าเป็นบริเวณที่พลุกพล่านนะฮะอยู่แล้วไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่นะครับหรือว่าแปลงที่เป็นทางสามแพร่งเป็นตัวที่ดินเนี่ยกลางคืนไฟส่องหน้าบ้าง มีโอกาสเจอราชรถมาชนมาเกยบ้าง อย่างนี้ไม่สมควรซื้อนะครับ อันต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ อย่างเช่นว่าบ้านหรือห้องชุดที่ถูกบังวิวอย่างนี้เนี่ยไม่ควรจะไปซื้อ มันจะด้อยค่ากว่าบริเวณที่ไม่ถูกบังวิวนั่นเองนะครับ หรือว่าบ้านที่มีคนเสียชีวิตแบบวิตถารพิสดารเช่นฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรมอย่างนี้เนี่ยบางคนอยู่แล้วไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับ หรือกลุ่มตัวบ้านในแง่ที่ว่าบ้านที่อยู่ติดริมรั้วเนี่ยมีโอกาสที่โจรจะปีนเข้ามาได้นะครับอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ หรือในกลุ่มตัวบ้านในแง่ที่ว่าโครงการที่อยู่อาศัยที่ร้างหรือแทบจะร้างเนี่ยนี่น่าคิดเหมือนกันนะครับ ค่าส่วนกลางคงจะเก็บไม่ได้หรือเก็บได้ไม่เพียงพออยู่ไปแล้วเนี่ยเจอโจรอย่างนี้ไม่ควรจะไปซื้ออย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าในตัวโครงการของเราเนี่ยถ้าติดกับสโมสรและสระว่ายน้ำจริงๆน่าจะดีนะครับ แต่มันจอแจจุกจิกกันมากเลยเนี่ยครับอยู่ห่างไปสักหน่อยนึงไม่มีเสียงเจี๊ยวจ้าวอะไรต่างๆน่าจะดีกว่านะครับถ้าอยู่ติดกันซะเลยเนี่ยก็คงกระไรอยู่ ยกเว้นบางคนอาจจะชอบส่องดูอะไรต่างๆก็เรื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าในลักษณะที่ว่าในตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้บ่อบำบัดนะอย่างนี้เราคงเห็นภาพนะครับ มันคงไม่เคย work นะครับหรือในแง่ของว่าสภาพแวดล้อมใกล้ๆตัวเนี่ยเช่นใกล้ๆบ้านส่งเจ้าเข้าผีอย่างนี้ไม่ค่อยน่าอยู่เหมือนกันเนี่ยครับบางทีตั้งอะไรต่างๆดูน่ากลัวอยู่หน้าบ้านบ้างข้างบ้านบ้างเป็นต้นนะครับหรือว่าใกล้ๆร้านรับซื้อของเก่าโอ้ฟังดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะสลดใจโรงกลึงโรงงานอะไรทั้งหลายเนี่ยครับไม่พึงจะไปอยู่ใกล้ๆแถวนั้น หรือแม้แต่สถานบันเทิงอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้กลางคืนนี่เจียวจ้าวถึงตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ข้ามค่อนคืนก็ยังมีนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างหนึ่งเนี่ยครับอันที่กรณีที่อยู่บ่อดินเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันครับอาจจะทรุดตัวมาลงไปด้วยก็ได้ หรือมีดินมาขนกันมากมายอย่างนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับเราเหมือนกันนะครับหรือว่าใกล้โรงงานขยะ ไม่พึงจะซื้อเหมือนกันนะครับ ซื้อไปนี่หนักใจไม่น้อยนะครับ หรือใกล้ศาสนสถานนะครับ มีเสียงสวดมนต์มั่งมีเสียง อะไรต่างๆตีละครั้งเรือสารพัดเนี่ยนะครับนะเป็นสิ่งที่หนักใจเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าเป็นคอนโดนี่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับหรือใกล้สุสานชัดเจนเลยนะครับแต่บางบ้านบางโครงการอยู่ติดกับสุสานไม่ถือก็มีเหมือนกันนะครับหรือในเชิงทำเลที่ตั้งเนี่ยเช่นเชิงสะพานทางลาดของสะพานใต้สะพานอย่างนี้ไม่ work แน่ๆนะครับหรือทำเลที่น้ำเคยท่วมนะหรือท่วมมาก่อนเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้นะต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับหรือว่าบริเวณที่มีทำเลที่แบบแผ่นดินทรุดอย่างนี้เนี่ยครับคือมันทรุดทุกที่แหละครับแต่บางที่ทรุดมากๆทรุดเร็วอันนี้ต้องระวังนะครับหรือว่าอยู่ในแนวเวนคืนบางแนวเวนคืนเนี่ยมันกว้างเป็นกิโลเมตรเลยเนี่ยครับไม่รู้มันจะวิ่งตรงไหนกันแน่อันนี้เป็นบริเวณที่น่าห่วงใยไม่น้อยนะครับในเชิงสาธารณูปโภคนะครับอยู่ใกล้ๆหรือเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าอย่างนี้ก็ไม่ work นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้หรือเป็นทัศนอุจาดได้นะครับหรือที่นาที่มันอยู่ห่างไกลความเจริญไม่มีโครงการสาธารณูปโภคใดๆไปเลยเนี่ยครับอันนี้ราคา ตลอด 10 20 30 ปีแทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยอย่างนี้ไม่น่าซื้ออีกเหมือนกันซื้อของที่ซื้อแล้วราคามีโอกาสขึ้นแม้จะแพงหน่อยดีกว่าซื้อแบบถูกๆแต่ราคาแทบไม่ขึ้นนะครับหรือในกลุ่มการเมืองเนี่ยครับก็มีนะครับอย่างเช่นใกล้ค่ายทหารเนี่ย มีโอกาสเจอคลังแสงระเบิดคงเคยได้ยินนะครับหรือว่าใกล้ทำเลทางการเมืองก็มีการยึดอำนาจกันอะไรต่างๆมีฐานออกมาเอ็กซ์ไซส์ปิดถนนอะไรต่างๆอันนี้ชุมนุมด้วยเนี่ยครับก็ไม่น่าจะซื้อเหมือนกันหรือว่าพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางการเมืองเยอะๆเนี่ยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของเราเหมือนกันนะครับถ้าเราซื้อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เราเหนื่อยเหมือนกันนะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้พิจารณานะครับ